สวัสดีเพื่อนๆชาว iGame PCCom ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับแอดมินเกมเช่นเคยกับคอมพิวเตอร์ครบเซ็ตครบชุดในราคา สองหมื่น บาทถ้วนนะตัวนี้ สองหมื่น บาทถ้วนในอุปกรณ์เต็มชุดแบบที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่ตอนนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่สเปคกันให้เพื่อนๆได้ทราบกันก่อน วันนี้เรามา test กับเกม พับ จี Steam นะครับเพื่อนๆขอกันมาหลายคนแล้วก็ขอมากันมานานแล้วว่าพี่เกมครับขอ test พับ จี Steam บ้าง เพราะว่า test พับ จี Lite ไปหลาย อี พี แล้วมาวันนี้เรามา test กับ พับ จี Steam นะครับกับคอม สองหมื่น ได้อุปกรณ์อะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาไล่สเปคกันในคลิปเลยนะครับ ตัวนี้ได้เป็น Core ไอ สาม Gen เก้า นะครับ เก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ เอฟ ตัวนี้ สี่ แกน สี่ thread นะครับ เอส เอส ดี สองร้อยสี่สิบ จิก แล้วก็แรมแปด จิก ฮาร์ดดิสก์ตัวนี้แถมให้ ห้าร้อย จิกนะครับการ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti สี่ จิกนะ เป็นตัวนี้เป็น ดี ดี อาร์ ห้า อ่า อุปกรณ์กล่องมีครบนะครับ ตัวนี้รับประกันเต็มทุกตัวเลย สาม ปี หน้าจอ แอล จี ตัวนี้ แอล จี ยี่สิบสี่ นิ้ว Full เอช ดี ไอ พี เอส เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์ ตัวนี้เป็นของ แอล จี นะ ค่อนข้างที่จะให้ความใหญ่อยู่ ตัวนี้ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ อุปกรณ์จัดแถมให้ตัวนี้ก็จะแถมให้เช่นเคยเมาส์คีย์บอร์ดหูฟังแผ่นรองเมาส์ตัวรับ Wi-Fi นะ ก็จัดให้ตรงนี้ก็ข้ามไปเลยเพราะอุปกรณ์ที่แถมให้มีให้อยู่แล้วนะครับ Power Supply ตัวนี้ หกร้อย วัตต์ Full Detect นะ รับประกัน สาม ปีนะครับ เต็มชุดเลย สาม ปีตรงนี้ เดี๋ยวเราจะทำการลั่น ไม่ใช่ลั่น เดี๋ยวเราจะทำการเล่นเกมให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าชุด สองหมื่น เล่นเกม พับ จี Steam แล้วก็เกมหนักๆเนี่ยเล่นได้ไหม rate frame อยู่ที่เท่าไหร่ ความร้อนอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ตั้งกล้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่กับคอมพิวเตอร์ครบเซ็ตครบชุดในราคา สองหมื่น บาท ตัวนี้แอดมินเกมกำลัง test ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เฟรมด้านซ้ายอยู่ที่ เจ็ดสิบ บวกลบนิดหน่อย เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบ หกสิบเก้า ประมาณนี้ ตอนนี้เรากำลังวิ่งเข้าหาวงนะ เฮ้ยมีเรือว่ะ ถ้าเทียบเรือเราก็จะเข้าวง เราจะรีบเข้าวงก่อนนะ ชุดนี้สามารถสั่งทำได้นะครับ ตัวนี้อุปกรณ์ทุกตัวเนี่ยรับประกันให้ หนึ่งถึงสาม ปีเต็มทุกตัวนะครับ เอ่อเราจะว่ายน้ำไปดีไหม ว่ายน้ำไปแล้วกัน อุ้ย โดนคนยิง โดนคนยิงแล้ว ใช่ไหม นะเราจะเข้าวงกันก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไล่สเปคให้เพื่อนได้ทราบอีกหนึ่งรอบนะครับ ตัวนี้จัดเป็น ไอ สาม Gen เก้า นะครับ แล้วก็มาด้วย แรม สิบ ไม่ใช่ สิบ แรม แปด จิกนะ สี่ จิก สองตัว บัส สองพันหกร้อยหกสิบหก แล้วก็มากับการ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti สี่ จิกนะครับ เอส เอส ดี สองร้อยสี่สิบ จิก แล้วก็แถมฮาร์ดดิสก์ให้อีก ห้าร้อย นะ Power Supply หกร้อย วัตต์ Full รับประกัน สาม ปี ตัวเคสของ ไอ ที Sonus สามารถเปลี่ยนไฟได้ เคสตัวนี้ค่อนข้างจะสวยนะ ค่อนข้างที่จะดีเลย เพราะว่ามีพัดลมเนี่ย สี่ ตัวมาให้ถึง สี่ ตัวเลย ด้านล่าง สอง ด้านหน้า หนึ่ง ด้านหลังอีก หนึ่ง ลมค่อนข้างที่จะแรงนะ แอดมินเกมรู้สึกว่าลมเป่าจากด้านล่างเข้าหาการ์ดจอเนี่ยถือว่าดีอ่ะช่วยระบายความร้อนได้ดีเลย แล้วก็จอ ยี่สิบสี่ นิ้ว Full เอช ดี ตัวนี้เป็น เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์นะครับ ดาว control มันมันว่ายเองได้ปะไอ้มินเบียมันว่ายเองได้ปะกดอะไรวะ อ่ะได้แล้วตั้งค่าอะไรไว้ครับตอนนี้มีเกมตั้งค่าหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ Full เอช ดี นะ หนึ่งพันเก้าร้อย คูณ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับแล้วก็เฟรมหน้าล็อบบี้อันนี้ไม่เกี่ยวกันนะตั้งไว้ที่อยู่หกสิบเฟรมหน้าล็อบบี้ไม่เกี่ยวกับตัวในเกมนะครับแล้วก็ในลักษณะของ เอฟ พี เอส เกมเนี่ยตอนนี้เปิดเป็นอยู่ที่สามร้อยเพื่อที่จะให้การ์ดจอเนี่ยวิ่งเต็มที่ว่าจะวิ่งได้กี่เฟรมนะครับตอนนี้ตั้งไว้ที่สามร้อยเลยหรือเพื่อนๆจะ fix ไว้อยู่ที่เจ็ดสิบห้าก็ได้นะความสว่างแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับไม่มีเกมตั้งไว้ที่เจ็ดสิบเจ็ดเพื่อที่จะให้จอเนี่ยมันสว่างขึ้น แล้วต่อมาอยู่ที่ การแสดงผลตรงนี้เป็นค่า standard นะหนึ่งร้อยเฟรมกับเก้าสิบเฟรม มาเรามาดูกราฟิกโดยรวมนะครับเราตั้งอยู่ที่สูงทั้งหมดเลยนะแล้วก็เปิดภาพความคมชัดด้วยแล้วก็ยังเปิดตัวนี้ภาพสั่นไหวนะการสั่น แต่ V-Sync เราปิดไว้เพื่อที่จะให้เฟรมเนี่ยมันมากกว่าตัวเจ็ดสิบห้าในบางจังหวะนะครับมามาดูกันว่าการที่ตั้งค่าแบบนี้กับการเล่นเกม พับ จี Steam เออว่าภาพจะออกมาได้กี่เฟรมตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณหกสิบ หกสิบสอง หกสิบสอง หกสิบอยู่ประมาณนี้ถือว่าลื่นนะในระดับหกสิบเฟรมเนี่ยถือว่าดีเลยกับคอมชุด สองหมื่น แล้วก็ประกันยังให้เต็มอยู่เช่นเดียวกันนะครับอุปกรณ์ก็จัดให้ครบชุดเลยของแถมเต็มๆนะตัวรับ Wi-Fi ก็ยังจัดให้นะครับ ชุด สองหมื่น นะตัวนี้เมื่อสามารถทักกันเข้ามาสอบถามได้ทางเพจ IGamePCcom แล้วก็ทาง Channel YouTube ก็ทักกันเข้ามาสอบถามได้แต่ถ้าให้ดีที่สุดทักกันมาที่แฟนเพจนะครับเพราะว่าทาง YouTube เนี่ยอาจจะตอบให้ไม่ทันนะครับมันมันหลายคลิปแล้วก็คนถามเยอะแต่ถ้าเป็นตัวของทางแฟนเพจเองสามารถที่จะตอบให้ได้เลยนะถ้ามีเกมอ่านหรือทีมงานทุกคนอ่านเนี่ยก็จะสามารถตอบได้ทันทีเลยนะครับแต่ถ้าไม่ตอบก็ให้เพื่อนอดใจรอกันนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าคนทักกันเข้ามาสอบถามค่อนข้างที่จะเยอะมาเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวเกมกับ พับ จี Steam ไอ้มีเกมคิดว่าภาพมันดีมากๆเลยนะ ดีกว่า พับ จี Lite ในส่วนของ contrast ต่างๆไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ texture ต่างๆสีสันลมพัดอะไรเงี้ยฝนตกมันรู้สึกว่า มันให้ความสมจริงมากกว่าตัว พับ จี Lite แต่ถามว่า พับ จี Lite เล่นดีไหมเล่นดีเล่นสนุกเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเอาความสมจริงการกินสเปคเนี่ย พับ จี Steam กินสเปคค่อนข้างที่จะเยอะนะ เออค่อนข้างที่จะเยอะ ถ้าเป็นตัวนี้นะครับเล่น พับ จี Lite เนี่ยเฟรมอาจจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยเฟรมได้แต่พอมาเล่นตัว ของ พับ จี Steam เนี่ยอาจจะตามสเปคเลย พับ จี Steam กินสเปคสูงแล้ว frame rate เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแข็งหน่อยพูดง่ายๆเหมือนรถยนต์อะไม่แข็งเลย อันนี้ตั้งสูงนะครับเฟรมวิ่งอยู่ที่ห้าสิบเก้า หกสิบประมาณนี้ ถามถามว่าตั้งสูงถือว่าตั้งเยอะไหมก็ถือว่าเยอะในสมควรนะพอสมควรเลย เออตั้งเยอะตั้งเยอะ นะเจอเจอคนยิงกันละ เราเดี๋ยวเราจะสู้แบบนี้แหละเราไม่ต้องเก็บของละ feeling การเล่นเพื่อนๆก็สามารถดูได้เลยนะว่าลื่นหรือไม่ลื่นนะครับ ไป เราจะไปเข้าวงกันก่อน ให้เพื่อนดู feeling การเล่นโอ้โห การซูมของตัว ตัว map เนี่ยลื่นมากเลย ดูต้นไม้ดิ โอเค เฮ้ย เจอคนครับ เราไม่รู้ว่าใครแต่เราก็ไม่มี scope เลย เจอคน เราตายแน่เพราะเราไม่มี scope โอเคเรียบร้อยแล้วเดี้ยงไปแล้วครับ อ่ะอย่างน้อยก็ได้ test ให้เพื่อนๆได้ดูนะออกไปยังล็อบบี้ ถือว่าเล่นได้ดีเลยอุณหภูมิเนี่ยอยู่ที่ประมาณแค่ อ่าเจ็ดสิบการ์ดจอก็เจ็ดสิบไม่เยอะนะถือว่าอยู่ในอุณหภูมิที่กำลังดีเลย เออไม่ถึงเก้าสิบเออว่าใช้งานได้พอสมควรเลยเรา test ให้เพื่อนๆได้ดูนะไม่ว่าจะเป็นเกมต่างๆก็เล่นได้เกม Dead by เล่นได้นะครับตัวนี้ พับ จี ต่างๆเล่นได้เกม ไฟว์ เอ็ม เล่นได้ฮะเพราะสเปคขนาด พับ จี เตรียมตั้งสูงยังเล่นลื่นขนาดนี้เลยถ้าเป็นเกมอื่นๆก็สามารถเอาไปเล่นกันได้นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวมีเกมจะพาไปดูรอบๆเครื่องอีกรอบหนึ่งนะเพราะว่าเรา test เกมให้ดูกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะดูกันที่ตัวเมาส์คีย์บอร์ดนะเช่นเคยของ Napo ที่เราทำการแถมให้นะครับสามารถเปลี่ยนความเร็วเมาส์ได้นะตัวนี้เคสนะ ไอ ที Sonus ด้านหน้าเนี่ยสามารถเปลี่ยนไฟได้นะโดยกดปุ่ม แอล อี ดี นะครับ Reset แอล อี ดี ปึ๊บนะสีเขียวทั้งหมด ปึ๊บสีแดงสีน้ำเงินสีม่วงอ่ะกดอยากได้ step ไหนได้นะครับอาจจะมีแบบไฟวิ่งเป็น แอล อี เอ่อ อาร์ จี บี วิ่งก็ได้นะ นี่จอ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับของ แอล จี ค่อนข้างที่จะให้ดีนะเป็น ไอ พี เอส สามารถมองได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ เอ่อถ้า ถ้าสเปคกระดาษเนี่ยแอดมินเกมคิดว่าน่าจะได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ หรือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบ เนี่ยแหละอันนี้จำไม่ได้ขออภัยด้วยแต่มันสามารถมองได้ทั้งแนวซ้ายแนวขวามุมบนมุมล่างให้ภาพที่ยังเป็นสีเดิมอยู่นะครับอุปกรณ์ที่แถมให้ก็ตามนี้เลยนะตัวหูฟังแต่เราไม่ได้แกะนะครับให้ลูกค้าไปแกะเอาเองได้เลยนะของใหม่ตัวรับ Wi-Fi หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกแต่รับจริงๆเนี่ยมันจะอยู่ที่ราวๆ แปดสิบเก้าสิบ อยู่แล้วนะครับ อ่ะตรงนี้ด้านในมาดูกันว่าจัดสายไฟเรียบร้อยไหมนะตัวนี้ก็จัดสายไฟเรียบร้อยนะครับ